เมื่อธารน้ำอมตะในตำนานเป็นเพียงวิธีเดียวที่ช่วยเหลือพ่อจากขุมนรกอันหนาวเหน็บ โจรสลัดหนุ่มจึงตัดสินใจออกตามหาสถานที่ในฝัน เพื่อพาพ่อที่ถูกปีศาจนำชีวิตไปกลับคืนมา แม้ต้องแลกมาด้วยชีวิต สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ห้องทำงานผู้สรรสร้าง ฉันคือผู้ดูแล ผู้สร้างสรรค์ผลงานจากปลายขนนก วันนี้อากาศหนาวไปหน่อย มาสิ นั่งลงผิงไฟคลายหนาวแล้วฉันจะไปทำโกโก้อุ่นมาให้คุณ แต่ก่อนไประหว่างรอฉันฉันมีหนังสือ จากเพื่อนโจรสลัดคนหนึ่ง คุณน่าจะสนใจนะ ลองอ่านสักหน่อยไหมล่ะ เรื่องนี้มีชื่อว่า Arroyo del Bávaros ธารน้ำอมตะแห่งบาวารอส เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดหนุ่มคนหนึ่ง ที่พลิกชะตาตัวเอง ฝ่าฝืนชะตา เข้าสู่ขุมนรก เพื่อภารกิจเดียวในชีวิตนั่นคือช่วยพ่อของเขา เดี๋ยวฉันจะให้มิสเตอร์ซีเล่าให้คุณฟังนะคะ Arroyo del Bávaros ตอนที่หนึ่งอะที่นี่ที่ไหนกัน ชายหนุ่มผมบลอนด์ทองลุกขึ้นจากพื้นดินที่แห้งแล้งแตกระแหงเป็นแผ่นๆ มองไปโดยรอบเขาเห็นเพียงประตูหินปริศนาข้างหลังบานเดียว ท่ามกลางหุบเขาหินรกร้าง เขาไม่รู้ว่านี่คือความฝันหรือความจริงกันแน่ เพราะจำได้ว่าเขานอนอยู่บนเรือนี่นา พ่อ นั่นพ่อใช่ไหม ชายหนุ่มเดินไปตามเส้นทางเล็กๆระหว่างหุบเขา เมื่อเดินพ้นจากภูเขาลูกหนึ่ง เขาเห็นแท่นบูชาขนาดใหญ่แกะสลักจากหินผาอยู่เบื้องหน้า ฉับพลันเงาร่างหนึ่งปรากฏหันหลังอยู่กลางแท่นหิน เป็นชายสวมเสื้อคลุมยาวสีดำ สวมหมวกประดับขนนกสีขาวที่คุ้นเคยมากที่สุด เพราะชายคนนั้นคือพ่อของเขาเอง มันเกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อ ท่านจะไปไหนกัน เขาเอ่ยเรียกผู้เป็นพ่อด้วยความดีใจ ทว่าชายสวมเสื้อคลุมสีดำกลับเดินจากไปราวกับไม่ได้ยินเสียงและรอบตัวไม่มีใครอยู่กับตนเลย เขาตะโกนเรียกพ่อไปวิ่งเข้าไปหาด้วยความรู้สึกคิดถึง แต่ทำไมรู้สึกยิ่งวิ่งตามไปกลับรู้สึกว่ายิ่งทิ้งระยะห่างเรื่อยๆนะ ท่านพ่อได้โปรดอย่าทิ้งข้าไปอีกคนเลย อะ ดูเหมือนประโยคสุดท้ายได้ผล ชายวัยกลางคนหยุดค่ะหยุดฝีเท้าลงจากนั้นหันมาหาลูกชาย ด้วยสายตาคาดไม่ถึงปนตกใจ ตนคิดเดินกลับไปหาหาชายหนุ่มตรงหน้า แต่แล้วเงามืดกลุ่มหนึ่งท่าทางคล้ายปีศาจกรงเล็บยาว ทั้งตัวของมันดำมืดมองเห็นเพียงรอยยิ้มฉีกกว้างปรากฏข้างหลังตน ไม่นะท่านพ่อ บามอน ปล่อยมือเถอะ มือนับสิบคู่กระชากร่างชายวัยกลางคนจากข้างหลังอย่างไม่ทันตั้งตัว ชายหนุ่มพุ่งเข้าดึงมือพ่อหมายหลังเอาไว้ด้วยแรงทั้งหมดที่มีในตอนนี้ เขาสูญเสียคนทั้งตระกูลรวมถึงพ่อไปเมื่อพบเจออีกครั้ง พ่อต้องกลับบ้านไปพร้อมกับเขา ไม่ ข้าจะพาพ่อกลับไป ไม่ ข้าจะพาพ่อพ่อกลับไป ฟังนะ ไม่มีใครช่วยพ่อจากนรกแห่งนี้ได้ พ่อขอโทษ สร้อยเชือกประดับกรีนซัฟไฟร์เม็ดงามถูกดึงออกจับใส่มือชายหนุ่มนามบามอน ดวงตาสีน้ำทะเลทอแววเสียใจปนรู้สึกผิด มือข้างหนึ่งแกะง้างมือของบามอนออกท่ามกลางความตกใจของเขา ไม่ <laughs> เขายังไม่ตาย และไม่มีสิทธิ์ตาย และเจ้าไม่มีวันช่วยเขาได้บามอน ร่างผู้เป็นพ่อหายเข้าไปในเงามืด ตามด้วยเสียงหัวเราะจากภายในนั้นดังกึกก้องไปทั่วหุบเขา เสียงอันวิปริตผีมนุษย์พูดเย้ยหยันบามอน กัปตัน กัปตันครับ เออชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เขามองไปรอบๆเห็นว่าตัวเองนอนอยู่บนเรือ อะไรกัน เมื่อครู่มันคือความฝันจริงๆหรือ ทำไมสร้อยแซฟไฟร์ของพ่อมันอยู่ในมือเขา ทั้งที่พ่อหวงสิ่งของชิ้นนี้มาก รองกัปตันกับลูกเรืออีกคนเห็นอีกฝ่ายฟื้นขึ้นมาได้ต่างดีใจกันใหญ่ กัปตันท่านฟื้นขึ้นสักที ข้ากังวลแทบแย่ มันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆท่านก็เพ้อฝันถึงใครบางคน เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นมาหลายวันจนข้ากลัวท่านตายจริงๆ บามอนขยับตัวนั่งเอนหลังพิงหัวเตียง พลางมองสร้อยมรกตในมือด้วยความคิดบางอย่าง เขาควรทำอย่างไร หากพ่อยังไม่ตายจริงๆ จะเปิดประตู จะเปิดประตูนรก พากลับมาได้เช่นไร ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงหมอผีคนหนึ่งทางฝั่งตะวันออกขึ้นมาพอดี ข้ามาดูแข็งจะตายไป ว่าแต่ตอนนี้ลูกเรือป่วยอยู่กี่คน ห้าคนครับ อืม พาขึ้นฝั่งพักผ่อนกันสักสามวันแล้วกัน ครับกัปตัน เมืองท่าเกรัง จักรวรรดิสเปน ข้าไม่แต่งงานกับอักับอามิเลสแน่ ไปละ หญิงสาวในชุดเดรสกระโปรงสียาว ยาวสีโอรส อาศัยช่วงเวลาที่ผู้เป็นบิดาไปร่วมพิธีแต่งตั้งผู้การคนใหม่ แอบย่องออกจากคฤหาสน์อย่างเงียบเชียบ พอพ้นประตูบานใหญ่เท่านั้นเอง สาวใช้ในห้องรับแขกเห็นนางแล้ว คุณหนูท่านจะไปไหนคะ คุณหนูวิลูน่า สองมือจับกระโปรงยกให้พ้นปลายเท้าเล็กน้อย จากนั้นวิ่งสุดฝีเท้า คนรับใช้ในคฤหาสน์วิ่งตามนางมาติดๆ นางรู้เลยว่าถ้าครั้งนี้นางหนีไม่หนีไม่รอดต้องถูกจับแต่งงานแน่นอน แต่งั้นสองเท้าวิ่งสุดชีวิตหาที่หลบซ่อนดีกว่า เอ๊ะ บนเรือน่าจะซ่อนได้อยู่ หญิงสาวผมสีน้ำตาลเข้มวิ่งมาถึงท่าเรือมองซ้ายมองขวา เห็นเรือไม้ลำใหญ่ที่ไม่มีใครเฝ้าดาดฟ้าเรือเลย จึงปีนขึ้นไปแบบรวดเร็ว ทำตัวเป็นแมวน้อยย่างฝีเท้าลงไปข้างในเรือที่มีลูกเรือเมาหลับอยู่สองสามคน เจ้าของเรือคงไปไหนสักแห่ง ขอหลบในนี้ชั่วคราวนะ ปิลูน่าก้าวเท้าเบาๆไปแอบซ่อนในห้องเก็บของ แง้มหน้าต่างออกมองข้างนอก มันได้ผล คนรับใช้ในคฤหาสน์หานางไม่เจอ แต่พวกเขายังเดินตามหาผู้คน แต่พวกเขายังเดินตามผู้คนตามท่าเรืออยู่ กัปตัน ได้กระสุนปืนมาแล้วครับ ดี กลับเรือกันเถอะ ชายหนุ่มผมบลอนด์สวมหมวกประดับขนนก แต่งกายดูมีฐานะ รับถุงบรรจุกระสุนปืนจากคนรับใช้ที่คาดว่าเป็นลูกเรือ เดินมาตามสะพานไม้มุ่งหน้ายังเรือที่ปีลูน่าแอบซ่อนอยู่ นางรู้ได้ทันทีว่าชายผู้นี้คือเจ้าของเรือแน่ จึงรีบหาโอกาสออกไปที่อื่น จังหวะนั้นเองคนรับใช้ในตระกูลของนางเดินมาบริเวณนั้นพอดีเลยแอบอยู่ที่เดิมดักฟังพวกเขาก่อน พี่ชาย ท่านเห็นสตรีสูงประมาณนี้สวมเดรสยาววิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหม อืม ข้าไม่เห็นนะ ขอบคุณพี่ชาย ไปกันต่อเถอะพวกเรา หญิงรับใช้ในคฤหาสน์เข้ามาถามชายหนุ่ม บอกข้อมูลเล็กน้อยเผื่ออีกฝ่ายเคยเห็น หนุ่มผมบลอนด์ทองตอบหญิงรับใช้คนนั้นไปตามตรง กลุ่มคนรับใช้จะวิ่งไปที่อื่นต่อ เขามองตามเงาหลังไปก่อนจะกลับไปที่เรือต่อ ให้ข้าเดานะ หญิงสาวที่ที่ว่านางหนีออกจากบ้านแน่ๆเลย ฮ่าฮ่า น่าสิครับกัปตัน แย่ละ ข้าไม่น่ามาหลบที่นี่เลย ชายสองคนนั่นเดินเร็วกว่าที่คิด พอปีลูน่าคิดออกจากห้องลูกเรือก็ตื่นขึ้นมาพอดีกับสองคนนั้นขึ้นเรือ ทำเช่นไรดี หนุ่มผมบลอนด์นั่นก็ดูคล้ายกัปตันเรือลำนี้ นางจะออกจากห้องเก็บของอย่างไรดีทีนี้ ตามคนนั้นกลับเรือ เรามีขุมทรัพย์ไปตามหา เอ๊กัปตัน ที่คือฝั่งมาเตรียมสิ่งของนี่คือเพื่อตามหาสมบัติ ใช่ หรือเจ้าไม่อยากได้ อยากได้อยู่แล้วครับ ข้าจะไปตามลูกเรือพวกนั้นมาให้เร็วเลย ชายหนุ่มผู้เป็นกัปตันส่ายหัวเบาๆ ให้ทำงานขนสินค้าไปขายแล้วขี้เกียจนัก พอออกล่าสมบัติเท่านั้นแหละขยันนี่กับอะไรดี ว่าแล้วค่ะเอาถุงถุงนิ้วปืนไปเก็บในห้องส่วนตัวดีกว่า พี่ชาย หืม อมิเรส ไม่สิ ต้องเรียกผู้ต้องเรียกผู้การอมิเรสแล้วนี่แล้วนี่นะ ชายในเครื่องแบบทหารสีขาวเดินมาพบกับเจ้าของเรือทักทายกันอย่างสนิทสนม หนุ่มผมบลอนด์กำลังถือถุงกระสุนดินปืนมาเก็บ ได้ยินเสียงคุ้นเคยเลยรีบหันมา อามิเรส น้องชายเขานี่เอง อ่ะ ไม่สิเขาเป็นถึงรองกัปตันราชนาวี ต้องเรียกให้สมฐานะหน่อย เรียกอามิเรสเถอะพี่ ข้าฟังมาแล้วแปลกๆ เอาน่า เดี๋ยวทั้งเรือก็เรียกเจ้าแบบนี้แหละ แต่ว่าไปดาบสวยดีนี่ แน่นอน อ๋อ พี่บามพี่บามอนจะไปตามหาแผนที่ในตำนานนั่นจริงๆเหรอ เป็นครั้งแรกที่บีดูบีดูน่าพบผู้การอามิเลส เขาเหมือนกับพี่ชายไม่มีผิดเพี้ยน ในตาสีน้ำทะเลสดใส กับเส้นผมบลอนด์ทอง ท่าทางมีเสน่ห์ชวนหลงใหลใช่ย่อยเหมือนกัน เสียดายนะไม่ใช่เขาตรงซื่อตรงเกินไปนี่สิ เอ๊ะ ชายท่าทางคล้ายพ่อค้า นี่ชื่อบามอนสินะเนี่ย เป็นพี่ชายท่านผู้การคงมีหน้าตาไม่เบาเลย ใช่อามิเลส พ่อเรายังไม่ตาย เราต้องพาเขากลับมา เฮ้อ บามอน พ่อจากเราไปนานแล้วนะ บามอนลงจากเรือมาสนทนาเรื่องความฝันของตัวเอง บอกเป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้ อามิเลสกับกลัวพี่ชายกลับมาในสภาพคนตายแบบบิดาท่านลอร์ดเวเนกัน เลยห้ามปรามความคิดอีกฝ่ายด้วยความเป็นห่วง อามิเลส พี่สัญญาว่าจะกลับมาพร้อมกับพ่อ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ในเมื่อพี่ตัดสินใจแล้วข้าคงไม่ห้าม ขอให้โชคดีนะบามอน ลูกเรือบนฝั่งกลับมายังเรือพร้อมกับรองกัปตัน บามอนกอดน้องชายเบาๆ ฉันเป็นการเดินทางที่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือไม่ อย่างน้อยได้อำลาเจ้าน้องชายตัวดีก่อนก็ยังดี เขาพาออกมาสนทนากับรองกัปตันก่อนขึ้นเรือออกเดินทางไป ผู้การหนุ่มมองด้วยความกังวล ฉับพลันสายตาไปมองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาคุ้นตาดีอยู่ในห้องเก็บของบนเรือนั้น นั่นคือคุณหนูคาเลต้า พยายามโบกผ้าเช็ดหน้าก่อนจะหายลับไป อามิเลสตกใจและรีบถอดหมวกส่งส่งสัญญาณเรียกพี่ชายทันทีทว่า เนี่ยล่ะ พี่ข้าไม่รู้ว่าแน่ว่านางอยู่บนเรือ ต้องบอกท่านนายพลแล้ว กลางทะเลแห่งหนึ่ง ไม่นะ พ่อค้านี่จะไปไหนยังไม่รู้เลย บีลูน่าส่งสัญญาณให้ผู้การอามิเลสตั้งนานเขาเพิ่งเห็นแล้วมันก็สายเกินไป นางกำลังถูกพาไปที่ไหนยังไม่รู้เลย <laughs> ข้าอยากกลับบ้านแล้วสิ นางแอบหลบหลัง ถังเหล้ารำเลยกว่าจะแน่ใจว่ามีไม่มีลูกเรือเข้ามาเก็บของ เดินออกมาอย่างเงียบๆ แย่แล้ว กำไลข้อเท้าจอมยุ่งนี่ เสียงอะไรนะ กำไลข้อเท้าประดับไข่มุกสวยงามสุดที่รักเกี่ยวเข้ากับหีบกระจุ บรรจุกระสุนปืนใหญ่พอดี ส่งเสียงดังไปถึงข้างนอกทำหญิงสาวรีบถอดมันออกมาทันที แต่ไม่ทันการ ลูกเรือท่าทางน่ากลัวกลุ่มใหญ่เข้ามาเห็นนางแล้ว อาฮ่า มีแม่สาวน้อยอยู่ในห้องเก็บของด้วยละ จับส่งไปรายงานกัปตันกันเถอะ เผื่อไม่ถูกใจก็ส่งมาให้เราต่อ <laughs> ปล่อยข้านะ ปล่อย วีรูน่าสู้กับเจ้าพวกลูกเรือแต่แรงน้อย นิดหรือจะสู้ผู้ชายกล้ามแขนเท่านั้นหน้านางได้ นางถูกจับผลักขึ้นไปบันไดไปดาดฟ้าเรือเผชิญหน้ากับลูกเรือเป็นกลุ่มใหญ่ ทั้งหมดปิดทางหนีนางเลยได้ได้แต่มองประตูห้องกัปตันที่เปิดออกช้าๆด้วยท่าทีสั่นกลัว ชายหนุ่มผมบลอนด์ทอง หน้าตารูปงาม ในตาสีน้ำทะเลสดใส แต่งกายดูดีสวมหมวกประดับขนนก เดินลงมาหาหญิงสาวแปลกหน้าด้วยความสนใจฝนสงสัย ในใจพลางคิดว่าหญิงสาวหน้าตาสวยหมดจดแบบนี้ แอบขึ้นเรือมาตอนไหนกันนะ ฉันว่าคงได้เวลาจิบจิบโกโก้แล้วล่ะ หากชอบเรื่องราวนี้ขอฝากกดติดตามสั่นกระดิ่ง และกลับมาพบกับมิสเตอร์ซีในครั้งต่อไปนะคะ